เอวามสตังอิเกณตมะยังอะวะสัตย์ยุยอาติกะเพียวัล่าถุกสังหวาว่นมหตาพิภุสังเคนะสังปัญจมัติพิกุสติสัพเพวะอะรหันเตทัศนิจะโลกาธาตุหิตทวัตาเยปุเยนะสันนิปปตมุติภะววัตตังทัศนายะพิภุสังค อ่ตจโกจะตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาเทโหติอางโขภะกวาสเกศสุวิหารติกัปิลาวัตุสเมงาแม่นิมหาตาพิกขสังเกนะตติงปัญจมะเติพิกขสติตะเพวะอรหันติถ้าสัญญาโลกะธาตุเทวตาเยโุเยนะตันนิปติตาอุนติ พระกวนตังอ <icana>, ัตนาญาพิปุตังคันจายันดูนะมายัมปีเยนะพระภะวะเตโูปังังกะเมียามะอุปปังตังกะมิตตวะพระกัตโตสันติเกปัจเจกเกปัจเจกอาดาาัสยามติอาดาโูตาเทวตาเตยถาปินามาภะละวะโอฬส ส,มมมสัมมินชเยสัมินเชยะอวะเมวะสุตาวาเสสุเทเวสุอันตะราหิตาพคะวะโตรตโตปาตุลาหังสุอัตบุตาเทวตาพวันตังอิวาทิตวะเอกะมันตัง วนนตานิกะเจตวาอินทริยานิขันติปันธิตาติอาตคุอัปปราชาเทวตาภะวตุปันธิกีอิมังกาตังอาภาสิเจตวากีลานเจตวาปาลีกังอินทากีิลานโอหะกะมีขจาเต นาขะติอาตภวะปราชาเทวตาพระกัมมตุลตันติเกอิมังกาดันอาภาสยเยเกติโพธังตะนังคาตาเสนาเตฆามิสันติอะปะอะปยยาอุเมงปะหายามนุสสังเทหังเยวะวากางปะริปุเรสันติอาตภวะปราชา สันนิปติตาหหติตถาคตังอัตตนาญาวิปุสังคัญจะเยปิเตพิกเวอาหิสุอัตติตามฐานนางอรหันโตตัมมาตัมพุทธาเตตัมปิพระกวรรตานังเกตาปะระมายวะเอวะตาสันนิปติตาอาหิสุเยยะถปิบายาเอตระหิเยปิเตพิกเวพระเว อนาคตามัตานังอระหันตุสัมมาสัมพุทธาเตตัมปิพระอวันตานังเอตตะปรมาเอวะเทวตาสันิปตตาพระวิสันติเสยลาปิมาหังเอตาระหิอจิกิสมีอิกเวเทวกายานนามามิกิตตยิสมีอิกเวเทวกายานนามามิเอติสมี ิกเวทีวกายานนามิตังตนะา่ะสาธุการมานสิกาโรธาอาศิสาวิติเอวัมอันเตติโกเตปิโผภัคขวโตปัจจโตุสงวคขวาอต้าอุจจารสิโลกมนุขัสสามิยัทถะ ะล si ังพะหิตตตาสมะหิตาโอตุสีหาวัจเนนาโลมหังสาพิสัมพุโนโหธาตะมานาสาสุทาวิปัสสันนิมานินษมะนาวิลาภิโยปันจเตยัตวาวะเนกัปิลาวาตเวตโตอามันตะยิตถาตวเกตลาเนรต เทวกายาภิกันตาเตวิชาาณาภิกขโตจะตาตัปปะมะกะรงสุตวาผู้ท้าสาสนังเตสัมปตุระหงยาณังธรรมนุสานาทัสนังอาภีเกตละตามทตาคงสหัสังอาาัสตเริงปตังอีเกสหัสานังอมนุสานังมาตาคงอาภีเกนั ยัญญาญวาวิกิตาบานาจะคุมาตัโตอามันตายิปตานอวัเกตระเนวระเตเววกายาอภิจันตาเตวิชานาดาภิโวเยโวอิตายิสเมขิราหิอนุปปัณสุตัสสะตาหาวายาขาคุมมาคุมมากัปปิละวัตถวาอินทิมันโตยุติมันโตวนาวันโตยัตตานติโน โมระมานาพิกาโมผีผูนังมิติวะนางชาอาสามเหมวตาญาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาตสานิโนโมรมานาพิกรโมผีูนังมิติวะนางสาตาขิลาติสสายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาตสานิโนโมรมานาวิกาโมผีขูนังมิติวะนาง เทเทสุลัสตัสสหัสสายขานานัตตะวันนิโรอิทิมันโตชุติมันโตวันหนาวันโตยัตตาจินโนมระมานาอภิกรรมุงพิภูนางตมิติงวนาเวนสามิตาปันจัตตาญาขานานัตตะวันนิโรอิทิมันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยัตตาจิโนมูระมานาอภิกรรมุงพิภูนางตมิติงวะนางภูพิโรราชกให้โกว ุรละสษนิเวนออนสนังพิโยนังสัตสหัสสงมยะขานางังปะยิลุปสะสติภูมิโรราชากาเหตุโ,โสปะฆาสานิติวานาันปุริมันจาที่สังราชธาสารักผูปัสะสะติกันด้ภาานังที่ปฏิมหาราชาญาตสิสิโศ ปุตตาปิตตาปาพหโวอินทนามามหาพาลายที่มันโตชุติมันโตวนวันโตยัสตานติโนโอระมานาภิกามงควิกุแรงกามิติหันังท่าจีนันจะที่สังราชาวิรุณโหสัพสาสติกุพันธานังอธิปติมาราชายัสติติโสปุตตาปิตตาปาพหโวอินทนามามหาพาลายที่มันโตชุติมันโตวนวันโตยัสตานติโนโมระมานา ภิกามุงพีกูนันตะมิตรวะนังปัจิมันจะทีสังราชาวิรูปะโคปัสตาปตินาคาดังอธิปติมหาราชายัสตันสิโสอุตตาปิตตตาภาหโมอินทะนามหาคาลัยอธิบันโตชติมันโตวันะวันโตยัสตันสิโนโมระมานาภิกรรมุงพี่กูนันตมิตรวะนังอุตตะรังจะทีสังราชาคุเฮโลตปัสตาสติ แจขานางอธิปฏิมหาราชาญาตาสิโสอุตตาปิตาสาวาหโหูอินทนามามมหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนัวมันโตยาสาสติโนโูทัมานาภิกามูภิกขุนางสมิติวะนางปุริมาทิสังท่าตาระโถทากิเนนาวิโรยะโกปัจิเมนาวิโรปะโคปูเอโรอุตตรานทิสังยัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ัตถันลามานาอัตคุมวันเอกปิลาวัฒเวเตสังมาเยวินโนดาสาวอาภูวันจานิกาสาถามายาคูเตนทุเวเตนทุวิโพจาวิโพโตสหะจันทโรกามาเสโสจากินทุมันทุนิมันทุจักปานาโทโอปมัญโยจากเทวาสุโตจักมาตานิจินตเสนาจากแผ่นทั้โพ โรลราชาชันโสัโภอาโูปัญจะติโกจะเวจะกิมพรลูสุริยะวัจกาเอเตจันเยจะราชาโนคันธภาสหราชุภิโอดมานาภิกาโมภิกูนางสมิติวะนังอัตถาปุนาภาษานาคาเวตาลายสหัสัจจกากามภัลสัต ราอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนาทตารัฐาจารานาคาอาคูนาคายะสสินโนเทราวันโนมหานาโคโสปาคามิจิงวนังยีนาคราเชสหาสหารันติทิพาธิชาปัตขิพิสุทาจักขูเวหายาสาเทวณามัชชะปัตตา กิตตะสุปันนาติติเตนะนามะอะภะยันตะทานาคะราชานามาสิสุปันนาโนเกมะมะกะสิกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาทาสุปันนาสะระนะมะกังงุทังวิชิตาวะชิระหตินะ อาโมตังอสุลาสิตาอะตะโลวาสะเสเตอิทิมันโตยะสัิโนกาละกันชะมหาพิสมาอสุลาดานาเวฆะสาเวปจิติสุจิตติจะมหาอาหาอะโทนุนาโมจีสะตะตันจะพระลิปุตานังสะเพวโรจนามาคา สันในตว่าพระลิสีนางสาหูพาทะอุปาคัมมงมะโยธานิพาตาพัทันเตีที่ขูนางสาเอติวนางปาโปจะเทวาปฐมีจเตโชวาโยตะฐาคัมมงว่ารูนาวิรูาสุโมจายสาสสหเมตตากรุณาการิกาโหติวายัสสติโน อาติตตสหากายาคภีนานัตวันิโนหิตมันโตชุติมันโตวะนัวันโตยัสสิโนโมระมานาพิกามองพิกุนังสัมิติวะนังเป็นดุจเทวาสหรีจะอะสมาจะสุเวยะมาจันท่าสุปานิสาเทวาจันท่มาภูภุรัสสิตาสุริยะสุปานิสาเทวาสุริยมาภู ภุากิตตานาขันตาน้อุรากิตตวะอากูมันทาวลาหกาวาสุนังวะสาวเสถูสักูปาคาปุรินทัตโวทัสเตเตทากายาสเพนานัตสวมบัณีิโนที่มันตชุติมันตวนัตมันตยะสัตติโนโอรัมนาภิกามุงพิกุูนางจตไม่ติว่านาง อาทางคูสะหาอูเดวะชาลามังคีติควิวะอาวิทากาจารุราชาอุมาปุภะนิพาสิโนวาลุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเลยยารุจิราอาคูอาภูวะสาวะเนสิโนอัตติเตตะสกายาสภพนานัตะวันิโรอิติมันโตอิติมันโตวนาวันโต ยาสันติโวโมทัมนาอภิกามุงพิคูนางสะมิติวะนางสมานามหาสมานามนุษสามนุษย์สุตมาขีธาปูสิกาอาคูอาคูมโนปูสิกาอาถาคูหารโยเทวายเยจโลหิตตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทว ทสสิโนท้าเตรษฐีท้ากายาสัเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมระมานาอภิกาโมภิกุนันสมิติวนังสุขการกรุงหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหูราตกายหาอาโมขาอาคูเดวาวิจักขนาสัทธรรมตาหาราคะชาวิสกาจะยัญสัสิโน นะยางอาภาปชนโนโยวิสาภิวัตสันติทัตติเตทัสภากายาตเปนนาตะวันนิโหนีพิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสิตโนโมทัมานาภิกังภิกขุนังแต่มิติมว่นังเขมียาดุติตายามากาตกาจะยะสิโน สามี่ตากาลมาเสถาชูตินามาจะอาสาวิมานัลติอาคุอัถาโคปะระลิมิตาท่สิเตนัสลากายาสเปนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันตะวันโตยะสัจิโนโระมานาอภิกามุพิคุนายสามิติงวะนังสัต เเตเทวานิกายาสักีนานตตะวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตนามาเยนาอาทันฉุงเยจันเยสาธิสาสหปาวาตถาชาติมากขีลังโมคตินนามานาสวังทักเขโมคตา suprama paramato ja puta itimanto sahatan nang kumaro tisu jasupa kasa miti wana sahat amaloka nang maha prama fiti jati upapano itimanto itamagayo jasa suso jati ra มัชโตอาคาหาริโตปริวาหิริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเตเทเวสรมะเกมาราเสนาอภิกามิปัสการหาสามัญที่ยังอาเอนาการหาทาันธาตุลาเกณะปันทะมัตุโวนามตาปริวาเรขามาโวมันมุนจิตะโกจินัง ยุทาวาติสังกุตโทอะตะยังวาเสตันจตปังอภิญญาญาวาวิจิตวานาจักุมาสตรูอมันตยิสัมธาสาวกสารนวรเตมาเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตะปมมะกรุงสุตวาพุทธตาสานัง วีตาราเคหิปัตกาโมนีสังโลมภิอินชยุงตเพวิชิตะสังคามาพระยาติตายัสสินโนมดันตัสหภูเตหิสาวกติเชเนสุตาตี